เนี่ยมาแล้วเนี่ย
มันกล้าว่ะ
รู้เหรอรู้
เรียบร้อยตายตาย เฮียนเฮียนจัด
ตอบปะ
อ่ะ
ป่าตัวเดิมอ่ะไม่รู้อะ
อืมโดนเวท
เออล่างก็
เออคน
แน่
ตัวเดิม
เดิมไอ้กอจีอ่ะ
เดิมเลยคนเดิมหมดเลย
โดนเวทแน่โดนเวทแน่
เอาเอาไหนพี่อันเอาไหน
เอ้าเกมมาตอนไหนวะจบช่วยไม่ทันละฮะน่ะ
นี่
ลาก่อน
อันอยู่
เฮ้ยเอานี้แหละน็อตโอ้โห
ได้เลย
โคตรสวย
ฉี่มังกรเนี่ย
วันนี้ วันนี้ไก่ตื่นตื่น อะไรวะไก่ตื่นบ้างนอนบ้างปะ
ไก่แม่งตื่นตอนกลางคืน
เอ้าเฮียกูเอารุนมาผิดแล้วเนี่ย ก็ถูกแล้วนี่อ๋อผิดเฮียเอาขนมปังมา
อ้าวไม่เล่น first strike ได้เหรอ
Inspiration
ไม่ได้แล้ว
แต่เล่นยากเจอแฟซิออน
แดงกี่โมง
เจอตัว skill อะเล่นยาก
สกิลสกิลอีไปก็ไม่ติด
<laughs> แม่งแม่งเปิด
เหมือนเดิมเลย
skill มาก่อนก็จบละ
แต่ดูทรงแล้วตานี้กลัวเหมือนจะแพ้
ไม่ว้าบเหรอ
เลนเดิมเลยใช่ไหม
เออโคจิ
อะไรเนี่ยเอ้าเคนแฟดทำไมอะ
ฮะ
เคนแฟด จะมาลาดกูแล้วก็แฟด
ให้ไปรับปะ คุณต้องมาช่วยไหม
เจ็บอยู่นะฮะ
ไม่ต้อง
โอเค
กูต้องไปไหมขออีกที
ไม่ต้อง น้องเขาทำอะไรอะ
เอ้า อะไร
อยู่ดีๆก็แฟดมาแฟดจะแฟดจะมาลาเลสกูแต่กูสมัยทัน
แฟดทำไมวะคือมันแฟดกับพี่เหรอ เออ
เฮียเหงาเลยดิทั้งนั้นอะ
เริ่มเหียน
ป่ากลางมาแล้วถ้ากลางมากูตายเลยเนี่ย
มันไม่มันกลับบ้าน
อ้าวไม่มา กูกลับบ้านตรงนี้นะถ้ากูตายกูโทษมึง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ รถถังตู้
มาแล้ว
เรียบร้อยตา
รอบนี้ออกดูเด่นดีกว่า
อื้อหือยิงไม่ทัน
เคนน่าจะมาเอาปรูแน่นอน
ไอ้ชาโคมันจะเข้ามาทำไม
มันมีเลสด้วยนะ
กลับบ้านพี่
บัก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 
อ๋อกูไม่ได้เอาเอากูไม่ได้เอา
ชาโคเมน
inspiration มาเหรอไอ้เมฆ
มาเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวกูกดชาโคกลางให้มึงดู
กูว่าว่าทำไมกูไม่มีคุกกี้วะ
เอ้ยมามามา
ไม่คุกกี้ไม่มาสักที
ไม่ ไม่ชาโคกลาง อาร์ โอ วี
คุกกี้หาย
เออคุกกี้หายแล้วกดขนเลือดมันแล้วหมดเกลี้ยงในต้นเกม
เมี่ยงกด
เฮ้ยทำไมไก่มันวิ่งไปนู่นน่ะ
ไก่เกย์ป่ะ
อ๋อ
ฮะ
ไกชับ ปอนดีๆหน่อยเดี๋ยวมึงโดนแฮปสกินโนสกิลนะ
กูไม่มีแต่กิน
นี่ไงเอาไปก่อนหนึ่งทีเอาไปอีกทีหนึ่ง แป๊ด
อ๋อรัสเซียอ๋อ อ๋อ
เอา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 โดนเพื่อนกูนะ
กูยังมีเทเลอยู่รอบหนึ่งกับเราเต็มด้วย
มาเดเมกมา มีแฟ
ได
ความแบบ
ดมีอะไรปะมันอะ
้
ตัวโดนกดนะเว้ยแต่ ซี เอสแม่งยี่สิบเจ็ด
ไม่มีแฟดไม่มีแฟด
โอเคมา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  สโล
สโลให้อ่ะ กูมีกูมีไนท์ไนท์ละ
ไม่ได้ โอ้ย
เฮ้ย
โคตรเจ็บ
มันตันอะไรอีก
เฮ้ยเคนมาไม่นะเว็บ
กูมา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 มันไม่มีแฟดมันไม่มีแฟด
คิดดอนคิดดอน
ทันปะวะมันวิ่งทันปะวะ โอ้โหแฟดมันมีมันมี
มันมีแล้ววะ
อ่าเจ็บนั้นน่ะ
เลนกลางเลนกลางก็ไม่มีแฟดนะ
ไอ้เหี้ยมันเหมือนจะไม่เจ็บแต่มันโดนคลิปลุมตีไปด้วยเลยพี่
<laughs> โดนชิงได้ชิงแม่งแรง
ไม่ได้ว่ะเฮ้ย
เฮ้ยมันอยู่นี่วะ
เอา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 
เฮ้ยเอาเว็บ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
อ่าฮะ โอ้โหไม่โดน วิ่งไม่ทันอ่ะ
กูต้องไปป่ะกูต้องไปดักป่ะ
ไม่ต้องหรอกมั้ง ขอ skill หน่อยได้ปะ ฆ่าได้ปะ
ได้
อืม เอ๋
แฟดเลยไอ้สัตว์ต้องแฟด
รอยคิวลิ่งสปีแล้วเพื่อนกู
เฮ้ยเคนมาว่ะเพื่อนมาปะ
เคน
ไปไม่ได้นะไปไม่ได้ไปไม่ได้
กูไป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  เลนกลางก็ยังไม่ไป
ตั้งก็ไปไม่ได้เหมือนกัน
อืม
อะไรเดี๋ยวอะไรเดี๋ยว
เออไม่โดนนะกลางไม่โดน
มั่วทรงจัดฝั่งนู้น
เออไปได้ออนนะ
แพทออนแพทออนเจ็บแพทออนเจ็บ
นี่พุ่มเนี้ยเซนน่าพี่
สองวิเอ้ยสามวิสาม
มีป่ะมีป่ะ
มีมีมี
ได้ได้เลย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 กูแทงเองกูแทงเอง ปล่อยเลยปล่อยเลยตายแล้ว
ผมต้องมี item support อ่ะพี่อันถึงจะแรง
มัน
รอ
ตายแล้วน้อง
อะไรยังอ่ะ
ไอ้ตอนแรกกูคิดว่ามันจะอีเปล่าวะ
ฮะ
อะไรยัง
ใช่แล้วมันมันใช้เท่าไหร่วะ
ถ้ามันอีมันโดน damage ปะ
เจ็ดร้อย
พัน
โดนดิ
แปดร้อยไทยสี่ร้อยทอง
มันโดนเฟียร์อยู่ดีอ่ะ
เขาไม่ได้ใช้พันทองเหรอ
ต้องล้างคลิป ไม่มันปรับมาแล้ว
เฟียมันคือ damage ใช่ปะ
มันจะเฟียร์ก่อนพอพอมันเฟียร์หมดปุ๊บมันก็โดน
มันลดมาเหลือแปดร้อย
damage พอดีอ่ะ
กูของนำขนาดนี้ยังไงก็ชนะ
เฮ้ยวอร์ด
กูว่ามันอยู่นี่เว้ยกูว่ามันอยู่นี่แน่นอนยังไงมันก็ต้องอยู่บลู
ไอ้ฮีตายปะเนี่ย
กลางแฟลช
ไม่ตายว่ะเอาวันนี้เอาวันนี้
ไม่ตอบว่ะพี่
เรื่องกูโคตรน่าโดนกินอ่ะดูดิ
เอ้า
บอลมาปะ
แล้วให้ตบตีเล่นทำไมนี่
ไปได้ ไปได้นะแต่ว่าไปเลยไปก่อนแล้วกัน
รอหนึ่งพี่
เคมันหายไปแล้วแต่มันโลมาก
อือฮึ
เนี่ยเลนบนนะมัน
ล้างคลิป
ได้เลยได้เลยไปวันวันเฮชพีเลยอ่ะ
นะ
กูเข้าแพทอนไม่ได้มันมัน
อันอันนี้
มันมีนี่แน่นอน
รอก่อนได้ป่ะรอก่อนได้ป่ะห้าวิห้าวิสามวิเมียนตีสามวิจะให้มันกัดได้ป่ะจะให้มันกัดได้ป่ะ
นี่ไง
เรียบร้อยโดนกูละ อ้าว
นี่คนไวมาจูน
เอ้า
อ้าวมันปล่อยเลยแล้วกันกูนึกว่าไม่กูนึกว่ามันจะวิ่งเข้าตาม skill กู
เอาทำไงอะ โอ้ยมันติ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 กลับมันติกลับ มันติกลับเลย
หายหมดหายหมด
อ้าว งั้นก็คุ้มแล้วงั้นก็คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
ไม่ติดกันทำไม
มันกลัวตายไง
หายหมดนะร่างหายหมดน่าจะกลับบ้าน
กลางลงล่างนะ
เหมือนจะแฟดไปแล้วนะเป็นหน้า อ้าว
เอ้า
ไม้ตาย
เอ้า สวย
สวยเลยอย่างนี้พี่กูมีฮีล
เคนสวย เอ้า นี่อะไรนี้ โอ้แฟด
ไล่มาแล้วไล่มา
แฟดเลย
กูตายไปดิ อุ้ยเลือดเหลือหกไอ้เหี้ยโชคดีจังวะ
ตามเมื่อกี้พวกแม่งแค่ลัคกี้ไอ้สัตว์
จริง
ตาเนี้ย
ดวงมึงดีเหี้ยตามเมื่อกี้มึงไม่ตายไอ้สัส
เนี่ยละ
เป็นได้ไงไอ้ไอ้ช็อตเนี้ยไอ้ช็อตเนี้ยก็งงมากที่แฟดไปตาม
เวฟขอโทษเอ้ยเวฟ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห เอาฟ้ามานะ
บารง บารง
บอลลอน
มาดิ ใครใส่อยู่ล่าง
เวฟเราเอามีแค่มีแค่สองตัวปะ แล้วเราก็ดันจบเลย
กูกูไม่ออกแล้วไม่น่าไม่น่าทันสเกลจบแล้ว
จบก่อน
บอดเยอะๆบอดเยอะๆ บอดจุดสำคัญนะพี่แบบ คิดสำคิดสำคัญสำคัญนะ
ตรงนี้ไงจุดสำคัญ
เออ
ว้าว
เอ้ย
มันแสกกลางไปโดนพี่อัน
เข้าไม่ได้วะ ตัวตีใกล้อย่างกู ก็ไอเคนมันทำอะไรลากมันน่า
พอไปแล้วมันเปิดอ่ะแต่มันมันจะเปิดแล้ว
ทำไมอีกสองจอให้เก็บคีย์วะเกิดอะไรขึ้น มันโคลนมาจากอะไรกัน
ไม่ดันล่างไปไม่
ดูอยู่บนให้กูดันล่าง
เอ้ย เออดันบน ดันบน
แจ๋วเลยเกจัด
ผิดผิดผิด ผิด ผิด ผิด
เฮ้ยเอาเอาบนปะ
โอ้โห
มาฆ่าดิมา
ข้ามได้
ทีเดียววะน่ะ
ฆ่าดิมาฆ่าดิ
มันไม่มีสัญญาด้วย
พี่อยู่เดียวพี่
ไปบนนะ โอ้โห ลึกเกินว่ะ
ฆ่าไง เจอมินเนี่ยนดิ
เฮ้ยเฮ้ย
ใครโดนกล่องกูวะ มีคน
โอ้โห
โดนกล่อง
เฮ้ย ทีเดียวเองว่ะ นี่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 
ลาก่อน
โอ้โหมันเห็นมันเห็น เวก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 ไม่ตีไม่ใครตีก็ตีตัวแตกเพื่อกูแฟดชัวร์
จริงเลยรออะไรอะ แต่แบบ
อะไรวะ
ถ้าเข้าไปปุ๊บกูจะโดนเฟียร์ไว้เฮียเมื่อกี้
ไม่มันมันน่าจะโดนเฟียร์มึงไอ้มึงก็ตีตายก่อนป่ะกูว่า
เอ้า
ไม่หรอ
กินมาไหนวะน่ะ
เจอกูมิสเตอร์ไลท์คิก
อืมใครโดนกล่องอ่ะเอาเอาจะตายเอาโดนกล่องจะตายโดนกล่องจะตาย
ไปอยู่บนกันหมดเลยวะ
มันก็จะน่าจะ
อยู่ไหนอ่ะใครโดนกล่อง
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายไฟบังคับ
กูสัจะเอี้ยวตัวขึ้นมาทางนี้นะแล้วไม่ทัน
เออ
ชิลไม่ชิลชิลชิล
ไม่ไม่เปิดอะไรกินเป็นอะไรกิน
เออว่ะมีแพทติออนด้วยเหรอวะกูเห็นมาหากูนานแล้วเนี่ย
เอ้ยเฮ้ยเอ้ย
โอ้ยถ้าไม่มีแฟนตายแล้ว
เจมันรอกู ลาเอ้ย
เอ้า
เอ้า
โอ้ไม่โดนอีกอี
ตก
ไม่โกด เฮ้ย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 บับ ตีแตกปะวะ ไม่น่าแตก
ไม่แตก
ไม่ได้วะ
แตกแตก
อืม
เอาดิเอาดิ
มันโผล่มาจากไหนวะ
เอาดิ เอาดิ เอาดิ
เหี้ย คืออะไรจับตายอ่ะตรงเนี้ยบัก
บับ
บัก
บับบับ
บัก บักบัก
skill โคตรเยอะ ปกติจะมาแล้วสิบห้าวิเดี๋ยวโดนกู
อุ้ยตีไกลยังวะ กูตายไอ้เหี้ย
อุ้ยใครสะ โอ้โหมันมีอันติ
โอ้เฮียนิดเดียวเอง เมื่อแมนตีจะตายแล้ว
เอเนมี่แหลมเป็ด
นี่ใครสะหกสองเลยวะ
ไม่เพิ่งได้คิวเนี่ยแหละ ตายทั้งเกม
มีใครมาปะเนี่ย
มามา
จะรอเพื่อนมาละ
เออวะ โอ้ยตีแรงจังตั้งสองร้อย
ดักข้าวไหม ได้ค่ะ
มันจะก้าวออกมาหรือ เฮ้ย
เนี่ยมาแล้วเนี่ย
มันกล้าวะ
รู้แล้วเหรอรู้
เรียบร้อยตายตาย เฮียนเฮียนจัด
ต่อปะ
อ่ะ
มันเอากูไม่ตายแต่ว่าไม่มี damage
วอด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 
ไม่มีไม่มีไม่มียี่สิบวิ
โอ้
แล้วดีแล้ว
มามาบอลลอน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 
ไม่บาแล้วไอ้เหี้ยไอ้ยมีตี
โอ้ยเอาอีกแล้ว
จี จี ด้วยไอ
อืมเดี๋ยวนะ จริงจังปะเนี่ยไอพี่
อะไรวะ
อ้าว
อยู่ในสุ่มร้านค้าในจรหนึ่งปอง มาหลอดตัวละพันสองเนี่ยไอ้
And my bro took off your mans. I heard that was your top shotter. I got big much on my pants and my shirt, Balenciaga. My swag came a long way. I was rocking out of. I don't give a fuck about what the hoes say. These hoes know.